ฮัลโหลป๊าป๊าวันนี้ไปไหนกัน
ไปประจวบ
ทำอะไรคะ
พาเมียไปขายประกัน
เฮ้ย น่ารักจัง
เราจะออกเส้นหนองยะป้อง เราจะไม่ออกบายพาสตรงชะอำเดี๋ยวเราจะออกหนองยะป้อง หนองยะป้องผ่านแก่งกระจาน แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายที่แยกหนองพับ ไปวนออกบายพาสแล้วก็ไปออก ปราณบุรี
วันนี้พาแวะไปเที่ยวไหนบ้างคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะจอดไหนดี ตอนแรกว่าจะจะกินข้าวร้าน ตาลคู่ ที่ แก่งกระจาน
ไปกินไหมอ่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป เพราะวันนี้ร้านเขาไม่ปิด
โอเค
นานละหลายปีแล้วไม่ได้ไป แต่ก่อนไปทำงานจัดสวนที่แก่งกระจานแล้วก็กินข้าวร้านเนี้ยอร่อย เป็นกับข้าวฝีมือ แบบเพชรบุรีแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันอีกสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง น่าจะถึง เลงเลงไปกับปาเจโร่ กันสุด
ปาเจโร่ปาเจโร่รถเก่าคนก็แก่
แกร่ง
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินทางกันนะคะ
ครับเลยเขาย้อยไปสักหน่อยครับแล้วเดี๋ยวมันจะมีทาง ให้ออกเลี่ยงออกไปที่อำเภอหนองยะป้องแก่งกระจาน เส้นนี้รถน้อยคล่องตัว เราไม่ต้องไปออกบายพาสตรงชะอำครับ ผ่าน สวยสวยทางสวยอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆดูกัน สวย สบายโล่งๆ นี่ก็ใกล้จะถึงแก่งกระจานนะครับ วิ่งไปอีกสักแป๊บหนึ่ง เพราะจากตรงหนองยะป้อง เราซ้ายออกมาก็จะมาเจอถนนเส้นนี้ ก็จะเลาะ มาเรื่อยๆรถน้อยคล่องตัว รถน้อยคล่องตัว
เล่นได้ก็หักตัว
รอเรือไปอยู่ผิดที่ เป็นเทือกเขา อีกสิบกว่ากิโลก็จะถึง ตัวอำเภอแก่งกระจาน ตัว เขื่อน ว่าเก็บน้ำแก่งกระจาน
แต่เราไม่ได้ไปเขื่อนกันนะคะ
แต่เราไม่ได้ไป
ใกล้จะถึงร้านข้าวแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว หกเจ็ดกิโลก็จะถึงแล้ว แป๊บเดียว ต้นตาลตาลด้านข้างหน้าก็เป็น ชายเขา
โอ้ยบรรยากาศสวยงาม
ใกล้ๆครับมาเที่ยวได้แถวนี้ก็มีที่พัก หรือจะเดินทางไปกลับก็ยังได้
มากับกาแฟ Uncle Inn นะคะ
เดินทางไกลเราก็พกกาแฟมากิน พกซองแบบสะดวกดริปก็พกมาแต่แต่เดี๋ยวหาที่จอดขอน้ำร้อนในเซเว่นได้ก็จะจะดริปสะดวกหน่อยครับ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่ง พักใหญ่ๆก็คงจะพัก ช่วงนี้ก็ขับไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวไปหาที่แวะ ดื่มกาแฟ แต่เป็นกาแฟ Uncle Inn นะคะ เราจะเป็นกาแฟ Uncle Inn ซึ่งไปขอน้ำเซเว่น <laughs> ไปขอน้ำร้อนจากเซเว่นเพื่อที่จะ มาดริฟกาแฟกินกันนะคะสองคนสามีภรรยา แล้วก็ตรงไปเลยใช่ไหมคะ
ครับตรง มาต่างที่ต่างถิ่นไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะว่าคนแถวนี้เขาก็จะชินกับการขับของเขาตามปกติ เราเป็นคนแปลกที่แปลกทาง ต้องใช้ความระมัดระวังค่อยๆไปครับถ้อยทีถ้อยอาศัย
ชมบรรยากาศสองข้างทางไปด้วยเนาะ ขับเร็วไม่เห็นบรรยากาศข้างทางนะคะต้องค่อยๆขับช้าๆ
ไม่ต้องรีบครับไปเรื่อยๆข้างหน้าเป็นวงเวียนครับ
ขับ
ถ้าเราไปทางขวาเนี่ยเราจะเข้า แก่งกระจาน ซ้ายจะออกกับ อำเภอท่ายาง ถ้าตรงไปก็ไปออก นู่นเลยหนองพลับ หัวหิน เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าว
ไปกินข้าวดี
ครับ
คือจริงๆเราตรงไปใช่ไหมคะ
อ่าจริงๆเราตรงไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะกินข้าว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เราจะเลี้ยวซ้าย ไปทางอำเภอท่ายาง เลี้ยวซ้าย นิดเดียวครับร้านตาลคู่
ไปกินข้าวร้านตันคู่กันนะคะ ถึงแล้วค่ะขับเลย
คือทำถนนใหม่
ร้านตาลคู่
อ่าฮะโชคดี ปิด
ร้านปิดนะคะอดกินเลยค่ะวันนี้โอ้ยไปหาข้าวกินที่อื่นต่อแล้วกัน
ปิดครับ
โอเค ไปข้างหน้า
คุย ซะอย่างดีเลย
ไปข้างหน้าอดกินเลยวันนี้ มาแบบว่าไม่รู้ว่าเขาจะปิดวันไหนนะคะไป ไปหาข้าวข้างหน้ากิน
เออไปร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาไปร้านป้าแต๋วต่อโอเคไม่มีร้านนี้ไปกินอีกร้านหนึ่งค่ะเป็นร้านประจำเหมือนกันค่ะ เป็นร้านอาหารแบบบ้านๆพื้นบ้านเนาะ
เคยเคยลงไปแล้ว
ร้าน
เคยลงไปแล้วในคลิปหนึ่ง
อ๋อ ร้านนี้เคยลงไปแล้วหนึ่งคลิปเนาะเกี่ยวกับเรื่องอาหารป่าเดี๋ยววันนี้เราพาไปกินกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวนี้พาไป ที่ว่าที่ว่าพริกแกงแบบสุดยอดอะร้านนี้ แกงกระจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้าไปอำเภอ คือผิดหวังจากร้าน ตานคู่เดี๋ยวเราจะไปร้านป้าแต๋วกัน ร้านนี้จะเข้าไปทางเขื่อนแก่งกระจานนะคะเข้าไปทางเขื่อนแต่ไม่ถึงเขื่อนนะคะ
ครับ ไม่ถึงเขื่อนนิดเดียว
เลยจากสี่แยกอันนี้สี่แยกใช่ไหม
อ่าเลยเลยตรงนี้ไปหน่อย
เลยสี่แยกเลยปั๊มปตทไปนิดหน่อยค่ะ
ครับ แล้วก็มีข้าวหลามเจ้าอร่อย แต่ก็ต้องเสี่ยงเอาว่าขายหรือไม่ขาย
วัดดวงเอาใช่ไหมคะ ว่าวันนี้จะได้กินอะไร
พี่ติ๋มพี่ติ๋มไม่ใช่พี่แจ๋ว เอาเอามาพี่แกงอะไร
มีผัดพริกแกงอะไรบ้างคะพี่วันนี้
ไก่หมู
มีหมึกมีกุ้งมีไก่มีหมู
เอาหมูแล้วกัน
หมูพี่สองจาน
ไก่กินบ่อยละ
แล้วก็เกาเหลาครับ
ก็ของมันไม่อยู่มันก็ข้ามน้ำมาหาตรงนี้ทั้งหมดเลย ที่เขาเขียนว่าแกงอาจารย์อ่ะคือตรงนี้แหละที่แกงมันไม่ได้ท่วมเลย คือแกงมันไม่ได้ท่วมมันท่วมตรงนี้คือแกงอาจารย์ที่ท่วมเนี่ย
ลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูหน้าก็รู้ว่าใช่ไหมคะเปล่า
ใช่ ติ๋ม
แล้วเอาพี่อินอยู่ขายบ้านนอกตรงนี้เลยโอ้เขาพี่อินต้องให้เขาเยอะ
อร่อยอร่อย ขากลับขากลับจะมากินแต่คนที่เข้าใจมากินบ่อยๆเขาไม่นั่นหรอก
ใช่เนอะ คนตามบ้านเราไม่เป็นไรแต่คนที่อื่นล่ะ
รสชาติรสชาติเป็นยังไง
กลับไปแล้ว
กินไปกินมาหมด
อืม ไม่ชอบใจ พี่ติ๋มชอบใจ
เออกินไปเรื่อยอะ
ใช่หลอกเรานี่นะ เจ๊ติ๋มนะไม่ใช่เจ๊แต๋ว
ร้อยยี่สิบบาทค่ะของพี่เก็บอยู่
พี่
ร้อยยี่สิบ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่มั้ง
ใช่อ๋อร้อยสามสิบทั้งน้ำใช่
ไม่ใช่แล้ว น้ำอะไรนี่อีกนะ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ฮะ
สี่สิบ
เท่าไหร่นะ
สี่สิบถ้าถ้าถ้าเป็นหมึกกุ้งถึงจะเป็นห้าสิบ
ยังจานละสี่สิบบาทอยู่
ยังขายสี่สิบอยู่ถึงขายได้
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
สี่สิบ
อีกยี่สิบร้อยหกสิบ
ที่เป็นร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบได้ไง
ร้อยสามสิบจริงน้ำคนละห้าบาท
ฮะ
ยังขายห้าบาทอยู่
น้ำ น้ำขวดละห้าบาท
ห้าบาทจ้ะ
ขับรถมากิน
พี่เห็นหลายชาม วันนึงเราได้หลายชามเราก็รอดไหม
กำไร นิดหน่อย
ใช่เขาเอากำไรชามละสิบห้าสมมติเราได้แปดบาทแต่วันเราได้ร้อยชามเราก็ได้แปดร้อยแล้วไหมเราก็พอให้ลูก
ทุกวัน
ขายได้ทุกวัน
มาเลยทางเข้าแก่งกระจานเลยเขากิ้งมาหน่อย
เราขายได้ทุกวันเลย
ขั้นต่ำขั้นต่ำของเราร้านเราราคากี่บาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเริ่มต้น
จ้ะ
ข้าวพูนจาน
ใช่
กับเต็มจาน
เจ็บอย่าง
เฉพาะเฉพาะ เฉพาะปลาหมึก กุ้งไก่บ้าน
อ่า ห้าสิบเนื้อกบห้าสิบ
เนื้อ กบเพิ่มสิบบาท
คือของพวกนี้มันราคาแพง
ครับ
มันมันน่าแต่หมูไก่เครื่องไหนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นราคาที่ถูกเราก็ขายถูกเขา สมัยก่อนคิดดูแต่ขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสิบบาทข้าวสิบห้าบาท
ขอบคุณมากพี่
ไปหนูจะไปแล้ว
เราก็ได้กว่าเราเราก็รอดอ่ะมันรอดนะขอบคุณมากพี่
จ้ะ
ไปโชคดีกัน
เอาตังทอนก่อน
นะตังค์อะไรไม่ให้เราด้วยกันนี่นี่นี่เป็นคนขี้ลืมแบบนี้
ขอบคุณครับ อาเจโร่นี่แหละ
หลังจากอิ่มข้าวแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อไปนะคะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่
ประจวบ
จังหวัดประจวบ จากประจวบแล้วเราก็จะไปชุมพร
ครับ ร้านป้าติ๋ม
อิ่มข้าวแล้วนี่กลับ ไปกันเดินทาง ไปแล้วค่ะ
ว่าอำเภอหนึ่ง มันก็ตีไปง่ายๆว่าสามสิบห้ากิโล หัวหินแล้วก็อำเภอปราณบุรี แล้วก็อำเภอกุยบุรี แล้วก็ประจวบ สมัยก่อนนั่งรถทัวร์ไปบ้านเพื่อนก็ท่องเลยว่า หัวหิน ปาง กุย ประจวบทับสแกบางสะพาน
ไปจอดที่บางสะพาน
อ่าต้องไปที่บางสะพาน
ไปเที่ยวบ้านสาวเหรอคะลุง
บ้านเพื่อนผู้ชาย
อ๋อไม่ใช่บ้านสาวๆเนาะ
ไม่ใช่
ลุงไม่ใช่คนเจ้าชู้
ไม่ใช่
ลุงรักเดียวใจเดียว <laughs> ยืนยัน อันนี้เข้าเมืองหัวหินหรือเปล่าคะปะ
เราไม่เข้าเดี๋ยวเราจะไปปราณบุรี
อ๋อ ออกเส้นบายพาสไปปราณบุรี
อันนู้นไป หัวหิน
อ๋อ
แต่เรา
อ๋อเส้นนี้ไปหัวหิน
ใช่
แล้วก็นี่เราก็จะไป
อ่าไปปราณบุรี
วนไปปราณบุรี ตอนนี้เราก็กำลังแวะเข้าห้องน้ำกันอยู่นะคะ เข้าห้องน้ำที่อำเภอปราณบุรีปั๊มปตทเนาะ ห้องน้ำสะอาดดี
ถนนหมายเลขสี่แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่
อีกสี่สิบเก้ากิโล
ใกล้จะถึงแล้วบ้านลูกค้า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสามสี่หกสาม ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสี่หกสามอีกสามกิโลเมตร
จากปากทางใหญ่ไปอีกสามกิโลเมตรนี่คือทางเข้าไปที่ บ้านลูกค้า เข้าซอยมาอีกนะครับเข้าซอยมาก็ไกลอยู่เหมือนกันเนาะ มาตาม จี พี เอส ของลูกค้าที่ปักหมุดให้อะค่ะ ไม่เคยเจอตัวกันเลยนะคะแต่ว่าลูกค้าอยากเจอตัวแทน ก็คือจะไปหาลูกค้าแล้วนะคือถ้าอยากเจอก็จะไปประมาณนี้เลย โดยมี คุณ ลุงเป็นคนขับรถ พาไปทุกที่เลย ใจดีมากขนาดมีงานอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็ ลางานมาค่ะพาภรรยามาขายพาภรรยามาขายประกันลูกค้า ถึงทางแยกแล้วเนาะ
ถนนดำเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวว่านะ
อืม คุณลุงใจดีมากพาเคลียร์งาน เคลียร์งานที่กรุงเทพเสร็จแล้ว
เลี้ยวซ้ายแล้วกลับรถ
ก็พามาขายประกัน คือวันนี้นัดลูกค้าเอาไว้ แล้วก็พรุ่งนี้มีที่ชุมพรอีก ที่หนึ่ง
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาตรงไหนอ่ะ นะ